ซึ่งได้ให้ทุนการศึกษาทุกระดับทั่วประเทศจำนวน ห้าร้อยสิบแปด ทุน เป็นเงินกว่า ยี่สิบสอง ล้านบาท เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบสี่ นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม ทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาครั้งที่ สาม ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีระเบียบวาระการประชุมต่างๆ เช่น การดำเนินงานของมูลนิธิในรอบปีที่ผ่านมาซึ่งได้ให้ทุนการศึกษาทุกระดับทั่วประเทศจำนวน ห้าร้อยสิบแปด ทุน เป็นเงินกว่า ยี่สิบสอง ล้านบาท เผยแพร่ความรู้ทางวิชาการ ซึ่งได้จัดพิมพ์พระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศต่างๆ รวม ห้าสิบ เรื่อง และหนังสือเก่าที่มีคุณค่าทางวิชาการ ด้านวรรณคดี ประวัติศาสตร์ ประเพณี และศิลปะวัฒนธรรม เช่น หนังสือชุดนามานุกรม วรรณคดีไทย และหนังสือชุดวชิรญาณ มูลนิธิยังได้ดำเนินงานด้านพัฒนาการศึกษาอาทิโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย เพื่อปลูกฝังและส่งเสริมการเรียนรู้วิทยาศาสตร์แก่เด็กอนุบาลมาเป็นเวลากว่า สิบ ปี ซึ่งประสบผลสำเร็จอย่างมาก มีโรงเรียนต่างๆเกือบ สามหมื่น โรงเรียนทั่วประเทศเข้าร่วมโครงการ นอกจากนี้ยังจัดทำโครงการพัฒนาสื่อ หกสิบห้า พรรษา สนองพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนาคุณภาพนักเรียนระดับมัธยมศึกษา ในโรงเรียนขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนสังกัดกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน และโรงเรียนพระปริยัติธรรม รวมถึงโครงการครุวัฒนวิถีเพื่อพัฒนาครูที่เคยเป็นนักเรียนในพระราชานุเคราะห์จำนวน สองร้อยเจ็ดสิบสาม คนด้วย เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้า นาที เสด็จออกณวังสระปทุม ทรงเป็นประธานการประชุมสามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของคณะกรรมการมูลนิธิสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ มีวาระการประชุมรวม ห้า วาระ เช่น การรับรองรายงานการประชุมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การรายงานผลการดำเนินงานของสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์ การรายงานความคืบหน้าการให้บริการผู้ป่วย และจำนวนบุคลากรของโรงพยาบาลสถาบัน การรายงานความคืบหน้าของอนุกรรมการฝ่ายป้องกันโรคไตเรื้อรัง ฝ่ายงานวิจัย ฝ่ายวิชาการ และฝึกอบรมเป็นต้น นอกจากนี้ยังมีการพิจารณารับรองงบดุลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การแต่งตั้งกรรมการใหม่ทดแทนตำแหน่งกรรมการที่ว่างและเรื่องอื่นๆ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ชีวิต ของชายทหารกล้า เปี่ยมศรัทธา รักษากว่าชีวิต ทหารไทย ไม่กลัวชีวาสิ้น รักแผ่นดิน ยิ่งกว่าใครๆจะขอทำดีเพื่อพ่อ ตามรอยพ่อที่ทรงแนะแนวทาง จะขอทำดีทุกอย่าง ให้พ่อได้ภาคภูมิใจ เรามีในหลวงที่คอยห่วงใย เรามีหัวใจ รักชาติศาสนา เรามีในหลวงที่อยู่บนฟ้า เรามีพระราชาผู้ครองแผ่นดิน เรามีในหลวงเป็นเทวดาอยู่พื้นดิน คู่แผ่นดินเป็นศูนย์รวมของคนไทย จะขอทำดีเพื่อพ่อ รับใช้ชาติเป็นทหารของพระราชา ถึงจะตายถึงจะโดน ใครฆ่า จะรักษา แผ่นดินนี้ของเรา เรามีในหลวง ปกป้อง คุ้มภัย ท้องแผ่นดินไทย สุขใจ ทั่วลา เรามีในหลวงสถิตอยู่บนฟ้า เรามีพระราชา ที่เป็น ของขวัญ เรามีในหลวงคือพ่อของฉัน รัชกาลปัจจุบันคือรัชกาลที่สี่ เรามีในหลวงที่คอยห่วงใย เรามีหัวใจ รักชาติศาสนา เรามีในหลวงที่อยู่บนฟ้า เรามีพระราชาผู้ครองแผ่นดิน เรามีในหลวงเป็นเทวดาอยู่พื้นดิน คู่แผ่นดินเป็นศูนย์รวมของคนไทย เรามีในหลวงปกป้อง คุ้มภัย ของแผ่นดินไทย สุขใจ ทั่วลา เรามีในหลวงสถิตอยู่บนฟ้า เรามีพระราชา ที่เป็น ของขวัญ เรามีในหลวงคือพ่อ ของฉัน รัชกาลปัจจุบันคือรัชกาลที่สี่ รัชกาลปัจจุบันในหลวงวชิรา ลงกรณ์ เรามีในหลวงปกป้อง คุ้มภัย ของแผ่นดินไทย สุขใจ ทั่วลา เรามีในหลวงสถิตอยู่บนฟ้า เรามีพระราชา ที่เป็น ของขวัญ เรามีในหลวงคือพ่อของฉัน รัชกาลปัจจุบันคือรัชกาลที่สี่ รัชกาลปัจจุบันในหลวงวชิรา ลงกรณ์